รถ
ไอ้เป็นไร
รถ
เอ้ย ไม่แตกอีกไม่ยอมแตก อ่า นี่เราจะเอาจะเอาของเล่น มาใส่ในลูกโป่งแล้วให้พี่เชมกับซันชายนะทายกันนะว่า ข้างใน
ได้
มีอะไรจำได้หรือเปล่า
ใจช่วยยัด
อ่ามาดูกัน
ใจช่วยยัดก่อน
อ่าซันชายยัดลงไปในลูกโป่งสิ
เอาอันใหม่ลูกเอาอันใหม่
อ่าเอาพี่เชมช่วยเอาพี่เชมช่วยอุ้ยเอาไปได้ไหมจะเอาน้ำใส่ลูกโป่งนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เปิดเบาๆนะครับ
วันนี้เข้าสู่
ว้าว มันเริ่มพองแล้วโอ้โหมันจะแตกไหมเนี่ย
กลัว
โอ้โห
ถ้าแตกคือพระอาทิตย์แตกไม่มีวันเหลืออะไรเลยนะ
อ่าฮะโอ้ไหนดูซิดูซิดูซิว้า
พอแล้วไม่น้อง
ว เอออีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้อีกนิดนึง โอเคไม่นี่โอ้พี่เชมดู อือหือ
ไม่กินแล้ว
โอ้โห ได้สองลูกแล้ว
อันนี้จริงใหญ่เลย
โอ้โห อันนี้ลูกเบ้อเร่อเลยอะไหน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 
จำไม่ได้นะว่าอะไรอยู่ลูกไหนไหนใครช่วยหน่อยลูกเปิดเบาๆค่อยๆนะค่อยๆเปิดเบาๆนะนิดเดียวนิดเดียว
T U V W X Y and Z. ลูกโป่งป๊อปคอร์น ใช่ เอาลูกโป่งป๊อปคอร์นมาตาเป็นยังไงเนี่ย
เต็งแน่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 จริง อันนี้คือแบบจำไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
โอ้พี่เชมลุ้นอ้าคืออะไร โอ้โห
อันนี้เป็นลูกกระติกเดียวอะใสอะเดี๋ยวฉันจะเอาลูกกระติกเดียว
ใช่เราก็เอาไปถ่ายได้
ตามไป เดี๋ยวเราจะโยนแล้วเราก็จะ อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นมิวหรือว่าเกนต้าก็ไม่รู้
ลูกแล้วลูก
พี่จะเอาตัวนั้น
พี่เชมเหมือนไข่ไดโนเสาร์ไหม
ไม่เหมือนนะฮะ
เหมือนไข่อะไร
เหมือนเหมือนเหมือนไข่ ไข่นกนะนกกระพิละนก
เอ้ย อันนี้ก็สวยนะ
นกกระจอก
อ๋อไข่นกกระจอกเทศ เออ ใช่นกกระจอกเทศมันก็ไข่ใหญ่อย่างนี้แหละ โอ้
ว้าว
ดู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  เดี๋ยววันหน้าเราต้องจัดหลาย ๆ ลูกเนาะมันจะได้สนุกดีไหม
ไปซื้อก่อนนะ
ดีปะ เออ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำยาวไปเลย
เออใช่ใช่ใช่
ขอเชมขอชั่วโมงหนึ่ง
ว้าว เสร็จแล้วโอ้โหกันนะว่า เมื่อกี้เราใส่อะไรลงไปในลูกโป่งลูกไหนเรามาทายกัน อ่า เรามาดูลูกแรกแม่นก
สวัสดีครับ มีไฟ
แม่นกดูลูกแรก อ่า
เอาลูกนี้เอาลูกนี้
อ่า ลูกไหนดี ลูกไหนดี
ลูกที่เป็นไข่
ลูกนี้ อ่า อ่า เป่ายิงฉุบกันพี่เชงกับชันชายใครจะจิ้มก่อน
ยอยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชุบ
ชุบ ชุบ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิมนะ เราดูว่ามาทายก่อนว่ามันคืออะไรในลูกนี้
เจนก้า
คิดว่าอะไร เจนก้า
ถ้าถ้าอย่าจิ้มนะพิมพ์จิ้ม
พี่เชม พี่เชมว่าอะไร อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแป๊บนึงนะ
เจนก้า เฮ้ยเจนก้าจริงเห็นเจนก้า
เราเราแยกมันออกมาไกลๆ
เห็นเจนก้า
เราแยกมันออกมาจากพวกแม่นกแม่นกดึงมันออกมา เออ เรามาดูกันห่างๆเลยนะ
มา
อ่า ใช่เกณฑ์ก้าหรือเปล่า
ใช่ใช่เชื่อเช
อ่าหนึ่งสองสามจิ้ม เกณฑ์ก้าหรือเปล่า เอ้าแม่นกช่วยแม่นกช่วยให้แม่นกช่วยป่ะ
เฮ้ยจิ้มอ่ะ
อ่าแม่นกช่วยจิ้มหน่อย
พี่จะอยู่ใกล้ๆ
เป็นไรเป็นไร
เจนก้า
ไหนมาดูซิเกนก้าจริงๆด้วย โอ้โหดูสิไหนไหนไหนโชว์หน้าสิเกนก้า โอ้โห
ชายสีเขียว
ไหนตาลชายบ้างทีนี้ตาลชาย
ชายสีเขียว
มันใช่สีเขียว
ให้เป็นนกจิ้มให้แล้วเป็นคนเลือกกัน
อ่าซันชายเสียบลงไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่เลือกสี
อ่าแม่นกแม่นกดูสิอ่ะเรามาทายก่อนว่ามันคืออะไรสีเขียวเนี่ย
น้องว่าเป็นรถเป็นรถ
อ่าแม่นก
เป็นรถสีฟ้า
แม่นกว่าอะไร
ไม่ใช่ใช้ว่ารถ
อ่าฉันชายรถ
เขียนว่ารถสีฟ้า
พี่เชมรถแม่นกทายว่าอะไร
ทายว่าเป็นมิวแน่เลย
แม่นกบอกว่ามิวโอเค
เอ้ยใช่รถสีฟ้าเขียนว่ารถสีฟ้า
อ่า จะเป็นรถหรือจะเป็นมิวนะหนึ่งสองสามหงายมาดิ
ไม่ใช่รถ
โอ้โหรถจริง ๆ ด้วย ไหนไหนไหนโอ้โห
ตาเชมากอยากจง
นี่
ที่แตกเลย
คิดเอง
มันแตกเลยเนี่ย
เชมเลือกสีชมพูเป็นมิว มิวแน่นอน
ไหนคะ ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ตรงนี้
เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ เรานับก่อน อ่าชันชัยชันชัยทายว่าอะไรเนี่ย
ใช่ทายว่าอะไรครับ มิว
ทายดูสิ มิวใช่ไหม เดี๋ยวนะพี่เชมหนึ่งสองสามจิ้ม
เยี่ยมเอาดินสอนี้
อ้า ย
เอาดินสอนี้พี่เชม
เออ ใช่ใช่
ไหนดูสิ เอาแหลมๆจิ้มเลย
วะ
กล้าเลยกา
แทงแรงๆสิลูก เอ้ย มันคืออะไรอ้ายมันคือมิวโอ้โห
มิ ว
มิวจริงๆด้วย
เดี๋ยวเขาจะพิมพ์นั่ง
เออ
เสียบ
ไหนแม่นกลองลองแทงสีเหลืองนี่เป็นอะไร อ่า
รถ
ทายทายสิพี่เจมส์
รถ
พี่เจมส์บอกรถอีก
รถ
ทันชายอ่ะ
รถ
รถ
ทันชาย เดี๋ยวนะ
ไปอยู่ใกล้ๆ
แม่ออยว่า เป็นเต่า อ่า
เต่ามันไม่มีในนี้อ่ะ
รถ
จริงเหรอ เหมือนจะเห็นอยู่นะ
รถ
อ่าแม่นกจิ้มดิ
รถรถ
ไอ้
เป็นไรรถ
เอ้ย ไม่แตกอีกไม่ยอมแตก
เดี๋ยวยายช่วย
อ้ายไม่ยอมแตก หวาดเสียวหวาดเสียวเชิญชายช่วยเอ้ย
เอา
อ้าวคาเมก
นึกว่าเป็นเต่า
มันเป็นคาเมก
อ๋อ มันชื่อคาเมะ
มันมันเป็น starter gen หนึ่ง มัน คนเขาชอบเรียกว่าเต่า
ต่อไปตาคุณชาย
อ่า โอเคไอคืออะไร
รถ รถ
แม่นกทายอะไร
รถ รถเอ้า
โอ้ย ยังไม่ทานทายเลย โอ้โหรถจริง ๆ ด้วย อือหือ
อย่าลืมกด subscribe นะคะบ๊ายบาย
ครับ
bye bye น้องๆ แล้วเจอกันใหม่นะ ครับ โอ้เบื้องหลังการถ่ายทำโอ้โห กินอะไรกันลูก
น้ำแข็งใส
โอ้โห
นะ
โอ้น้ำแข็งใสฝีมือคุณแม่อร่อยไหมครับอื้อหือน่ากินจังเลยชอบไหมครับอร่อยเปล่าอืมอร่อยหวานดีด้วยนะโอ้โห
He played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.